ภาคสองของหกเก้าและเก้าหกหลายๆคนคาใจบอกว่าอยากจะให้อาจารย์อธิบายเจาะลึกลงไปหกเก้าหรือเก้าหกนั้นน่ะง่ายๆเลยนะ ใครที่ทำงานสายบันเทิงนะใครที่ทำงานสาย ศิลปินนะ สายของการคิดออกแบบสร้างสรรค์นะดี ที่จริงเรา แยกอย่างนี้ก็ได้ มันทำให้เกิดความรู้ความเชี่ยวชาญ ในผลงานที่มัน สนอง ความชอบความต้องการหรือว่ากิเลสของมนุษย์นี่แหละ ได้แก่อะไรบ้าง รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส อันนี้ไม่ต้องนับธรรมารมณ์นะอันนั้นเป็นสิ่งที่ปรุงแต่งขึ้นใช่ไหม รูปคืออะไร ถ้าใครที่ทำงาน หรือต้องมีผลงานที่ออกมาเป็นความสวยงาม อะอะไรล่ะ ออกแบบสิ่งที่สวยทุกรูปแบบเลยเสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องประดับ งานศิลปะภาพเขียนภาพ งานปั้นอะไรที่เป็นศิลปะทั้งหมดเลยคือมองด้วยด้วยตาเอาแบบในในหมวดที่มองด้วยตากันนะ แบบนี้ใช้หกเก้าหรือเก้าหก ก็จะมี พลังความคิดสร้างสรรค์ ในทางที่ มันก่อให้เกิดพลังแบบสูงนะ คือจินตนาการเนี่ยเออต้องพูดคำว่าจินตนาการกัน มันจะบรรเจิดออกมา มากที่สุดแรงที่สุด อันนี้คือสิ่งที่ตามองใช่ไหม เขาก็จะรู้จักที่จะมีเส้นสายลวดลาย บางคนบอก เป็นคนที่ ใช้สีสัน บางคนบอกใช้แสง บางคนบอกใช้ ใช้รูปทรงอ่า จะเขียนจะปั้นจะอะไรที่สิ่งที่ตามองเห็นน่ะ ทักษะก็จะดีที่สุด ใช่ไหมนี่คือนี่คือ เลขหกเก้าที่จะไปส่งเสริมใช่ไหม อาจารย์พูดกว้างไว้เพื่อให้พวกเรานึกภาพออกว่า อะไรที่เป็น สิ่งที่ตามองเห็นหกเก้านั้น หรือเก้าหกนั้นทำให้ผู้ที่ครอบครองนั้นชื่นชอบหรือสร้างสรรค์ได้ดี รสอ่ะ อ่ารสคือ สิ่งที่สัมผัสได้ด้วยลิ้นใช่ไหม มนุษย์สัมผัสรสด้วยลิ้น คนที่ปรุงรส เป็นอาชีพเลยเนี่ยมีเยอะนะเราอาจจะรู้จักแค่พ่อครัวเชฟอะไรพวกนี้ พวกเรารู้ไหมว่าในในโลกเราเนี่ย มันมีคนที่ปรุง ปรุงรส หลายอย่างนอกจากอาหารนะ เช่นพวกที่ทำสุรา ต้องมีการชิม ใช่ไหม มีการชิมแล้วก็ปรุง จนได้รสที่ สืบทอดกันมาหลายชั่วตระกูลเพราะเราอาจจะเคยได้ยินพวกที่ทำพวกสุราวิสกี้หรือไวน์ ต้องมีการ ชิมในรูปแบบของเขานักชิมไวน์ อาหาร อาหารที่ต้องมีทำไมต้องมีกรรมการนะในการที่จะแข่ง อะไรนะรายการ ต่างๆอ่ะ นี่แหละเลขหกเก้าหรือเก้าหก มันเป็นเลขที่ไปส่งเสริมทักษะ ทางด้านการรับรสหรือการปรุงรสโดยตรงดังนั้นถ้าเราเป็นพ่อครัวเป็นคนปรุงรส เราเป็นกรรมการในการตัดสินอะไรที่เป็นรสชาติเราเป็นคนที่ จะต้องจำแนกรสต่างๆได้ ดีอ่ะอย่างบางคนนะแม้แต่ในวงการ กาแฟ คล้ายๆน้ำหอมอย่างหนึ่งคือกาแฟเนี่ย มันมี layer คือมีระดับชั้นของ ของรสอ่ะอันนี้ไม่นับกลิ่นนะเอาเอาแค่รสกันนะ ก็ต้องอาศัยคนที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางในการที่จะปรุงหรือว่า blend หรือว่าผสม เม็ดกาแฟเข้ามา เพื่อทำการ ชงให้มันได้ความละเอียดอ่อนนี่แหละเลขหกเก้าเก้าหกใช้กับคนกลุ่มนี้ได้แม้แต่เราเป็นคนธรรมดาไม่ได้เป็นคนปรุงแต่เราเป็นคนกินน่ะเราเป็นคนเสพหรือว่าชิมรสนั้นนะถ้าเรามีเลขหกเก้าเก้าหกเราจะเข้าถึงระดับของรสและความซับซ้อนของรสได้ อ่ะเมื่อกี้มีรูปมีรสต่อไปกลิ่น กลิ่นนี่ก็เช่นเดียวกันเพราะเราเคยได้ยินคำว่าสุคนธกรไหมที่แปลว่า ผู้ปรุง เครื่องหอมของหอมนั่นแหละ สุคนธกร หรือผู้ที่ ทำหน้าที่ในการปรุงกลิ่น อ้าวการปรุงกลิ่นนี่มันก็อาจจะประกอบไปด้วย การมีทักษะในการที่จะรู้จักจำกลิ่นรู้จักที่มาที่ไปรู้จักส่วนผสมว่า อะไรผสมอะไรได้กลิ่นอะไร แล้วแต่ละ เครื่องหอมของหอมน้ำหอมจะเป็นยี่ห้อใดหรือว่าจะเป็นประเทศใดก็แล้วแต่ล้วนแล้วต้องอาศัยคนที่ มีความจำกลิ่น รู้จักจำแนกกลิ่นรู้จักผสมกลิ่นรู้จักบรรจงประณีตในการที่จะ ทำมันออกมา เพื่อให้เป็นกลิ่นที่ มีความดีเลิศมีความเป็นเอกลักษณ์มีความซับซ้อนหรือมีความเรียบง่ายในแบบที่ จะลงใจ หรือ ในแบบที่ ต้องการทำให้ได้ นี่แหละ คือที่มาของ การที่ใช้เลขหกเก้าเก้าหกแล้วมันจะไปเสริมทักษะของคนที่จำเป็นจะต้องใช้ทักษะในระดับที่สูงในระดับนั้นมากคือพูดง่ายๆมีการจับกลิ่นได้เป็นพิเศษ เราอาจจะมองว่า มันเป็นไปได้หรือมันต้องทดลองดูนะอันนี้คือ เป็นหลักของการเอาเลขหกเก้าหรือเก้าหกเอาไปใช้ รวมถึงคนที่ อยู่ในสภาวะที่จะต้องใช้ ใช้ประสาทรับรู้ทางด้านกลิ่นมากๆอ่ะมีอีกหลายอาชีพเหมือนกันก็ใช้หกเก้าหรือเก้าหกแล้วมันจะไปเสริมทักษะในด้านนี้ เสริมระบบการรับรู้ของประสาทในด้านนี้ รูปรสกลิ่น เสียงอ่า เออเสียงนี่ก็สำคัญ เสียงเพลง ซึ่งเราจะเป็นรูปแบบที่เราได้ยินง่ายที่สุดชัดเจนที่สุดใช่ไหม คนที่เป็น คนที่จะต้องมีศิลปะทางด้านเสียงเพลงเช่นศิลปินเพลง จะเป็นนักร้องนักดนตรีก็แล้วแต่ หรือคนที่ เป็นผู้ฟังเป็นนักวิจารณ์เพลง อ้าว พวกนี้มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือรู้ป่ะ คือทักษะในการฟัง ทักษะในการฟัง หรือแม้แต่ทักษะในการใช้เสียงทักษะในการพูดก็มีส่วนนะแต่จริงๆแล้วทักษะในการฟังเนี่ย การใช้เลขหกเก้าหรือเก้าหก ในเบอร์โทรศัพท์เนี่ย จะไปเสริมทักษะเช่นเดียวกันเพราะมันเป็นหนึ่งใน คุณสมบัติของ เลขหกที่ถูกเลขเก้ากระตุ้นนั่นหมายถึงว่าถ้าใช้หกเก้าหรือเก้าหกอยู่ในเบอร์โทรศัพท์เราจะเป็นหนึ่งคนที่ สามารถที่จะมีมี ประสาทสัมผัสทางด้านเสียง จำ ระดับเสียง ลงลึกไปใน ความซับซ้อนของเสียง ได้ดี ดังนั้น การผลิตผลงาน ก็เป็นไปได้ อย่างลุ่มลึก การฟัง ก็เป็นไปได้ อย่าง ชัดเจนเก็บรายละเอียด หรือเข้าถึงมิติต่างๆของเสียงที่ เราได้ยินมาแล้วบางคนได้ยินเสียงเสียงหนึ่งมีความไพเราะกับเสียงหนึ่งนั่นแหละมันคือการเสริมทักษะหรือว่าการเข้าถึงทักษะทางด้านเสียงของคนคนนั้นซึ่งเลขหกเก้าหรือเก้าหกมีส่วน ในการที่ทำให้ทักษะนั้นมันเสริมขึ้นมา อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องทดลองดูนะ เออแต่ว่าโดย ทฤษฎีของตัวเลขแล้วเนี่ยมันส่งผลแน่นอน อาจารย์พยายามพูดให้ชัดว่าเวลาที่คนใช้เลขหกเก้าหรือเก้าหกนำไปใช้จะเกิดผลอย่างไร สุดท้ายเลยสัมผัส ศิลปะแห่งการสัมผัสเนี่ยมันออกมาในรูปแบบของ ความนุ่มนวลนะเช่น เราเป็นคนที่ผลิต สิ่งที่ เรา หยิบจับแล้วมันเกิดความรู้สึก มีศิลปะนุ่มนวล หรือแม้แต่นะ การที่เรา เป็นผู้ ทำเขาเรียกนะ ทำการบำบัดด้วย ด้วยมือ เช่นคนที่เป็นคนนวดแบบผ่อนคลาย เขาก็จะรู้จักศิลปะในการที่จะ สัมผัส แล้วเกิดความเป็นศิลปะ เออ หรือ เขารู้จักที่จะ ถักทอ เอาผ้าที่นุ่มอบอุ่นแล้วรู้สึกสัมผัสดีเนี่ย คือพูดง่ายๆมีศิลปะในการที่จะใช้การสัมผัสในทุกรูปแบบ เรานึกถึง คนที่มีมีมือ แล้วสามารถใช้มือนั้นน่ะ ไปสัมผัสบางอย่างได้อย่างมีศิลปะ อาจารย์ยังคิดว่า ในระดับของ หมอที่จะต้อง ผ่าตัด ในระดับของคน ที่จะต้องใช้มือเนี่ย ในการสร้างสรรค์งานใดๆก็แล้วแต่ให้ออกมา โดยใช้สัมผัสนั้นน่ะมันก็มีส่วน มันก็มีส่วนในการที่จะใช้เลขหกเก้าหรือเก้าหกอ่ะ แล้วไปเสริมทักษะในด้านนั้น ก็เรานึกภาพ ถ้าเกิดอาชีพหลายๆอาชีพอ่ะใช้ได้ก็สำเร็จ